หลังจากต่อสู้กับ Khyber นักล่าแห่งกาแล็กซี่ที่เก่งที่สุดมาได้เนี่ยเบนก็ยังคงทำหน้าที่เป็นฮีโร่อยู่เหมือนเคย แต่ทว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เบนกลับมา reunion เจอกับทีมเดิมอีกครั้ง และต้องเจอกับเรื่องวุ่นวายเมื่อเควินไปสร้างเรื่องใหญ่มา แถมทริปตกปลาที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเบนกับรูคและก็ปู่แม็กซ์ยังต้องเจอกับพวกทำธุรกิจมืดที่มีชีวิตของชาวล่องเรือเป็นเดิมพันอีกด้วย งานนี้ไม่มีคำว่าง่ายไปถ้าใครพร้อมแล้วไปลุยกันต่อกับสรุป Ben 10 Omniverse ในซีซั่นที่ 2 ครับ
When lives are on the line,
It's hero time.
และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางกองไฟของบ้านหลังหนึ่ง นักดับเพลิงได้ช่วยชายคนหนึ่งออกมาได้ แต่ทว่าชายคนนั้นเริ่มถามหาลูกสาวที่ไม่ได้ถูกช่วยออกมาด้วย และตอนนั้นเองก็มีเสียงร้องของเด็กน้อย ดังขึ้นมาท่ามกลางกองไฟที่กำลังลุกโชน ลูกสาวผมติดอยู่ข้างใน ระหว่างช่วงเวลาที่คับขันฮีโร่ของเราก็มาทันเวลาพอดี เบนได้ปรากฏตัวขึ้นกดออมนิทริกซ์เพื่อพยายามแปลงร่างเป็นเอ็กเซเลตแต่ออมนิทริกซ์เจ้าปัญหานั้นดันทำให้เขาแปลงร่างเป็นแรดแทนซะอย่างนั้น แต่เอานะไม่มีเวลาแล้วถึงจะไม่เหมาะกับงานนี้ แต่ก็ไปมาทั้งแบบนั่นแหละแรดบุกเข้าไปตามหาเด็กน้อยท่ามกลางกองไฟ เมื่อเจอเด็กกำลังกอดตุ๊กตาอยู่ในห้อง เพดานก็ถล่มลงมา เขารีบเข้าไปยกเพดานเอาไว้ เจ้าแมวเหมียว เด็กน้อยร้องขึ้นมาอย่างดีใจที่ได้เห็นแรดถึงเบนจะไม่ค่อยชอบใจที่เด็กน้อยมองเขาเป็นแมวก็เถอะ แต่ก็ยังอุ้มเด็กวิ่งชนกำแพงออกมาจากกองไฟได้สำเร็จ แต่พอช่วยออกมาได้เนี่ยเด็กน้อยเมดิสันดันบอกว่าเธอทำดอลลี่ตุ๊กตาตัวโปรดตกเอาไว้ในบ้านน่ะเบนก็เลยต้องลำบากกลับเข้ามาหาตุ๊กตาอีกครั้งแบบเซ็งๆ แต่รอบนี้เกิดข้อผิดพลาดขึ้น พื้นที่ผุพัง เพราะเปลวไฟทำให้เขาตกลงมา แต่ก่อนที่จะได้นอนวัดพื้นก็มีแสงสีชมพูเข้ามาห่อหุ้มตัวเขาเอาไว้ เบนที่ลงมาถึงพื้นได้โดยสวัสดิภาพก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทันใดนั้นเกวนกับเควินก็ปรากฏตัวมาทักทายเบน พวกเขากลับมาแล้วเบนทักทายแกมประชดด้วยการเรียกพวกเขาว่าอดีตเพื่อนร่วมทีม และบอกว่าคนอย่างเขาเนี่ยไม่ต้องการให้ใครมาช่วยหรอก เขาช่วยตัวเองได้อยู่แล้ว เกวนก็เลยยกตุ๊กตาดอลลี่ขึ้นมาให้ดู เพื่อเป็นการบอกว่าภารกิจทั้งหมดได้เสร็จสิ้นแล้ว ทุกคนหนีออกมาจากตึกได้อย่างปลอดภัย แล้วออมนิทริกซ์ก็หมดเวลาลงพร้อมบ้านที่ถล่มลงมาพอดี เบนกลับมาเป็นร่างเดิม พร้อมเข้ามากอดทั้งคู่ด้วยความดีใจ ดูเหมือนการ reunion ครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความอบอุ่นแฮะ ทั้ง 3 คนมายืนคุยกันที่ริมถนน เบนพูดถึงลุคใหม่ของเกวนว่าว้าวซ่ามากๆ แล้วก็เริ่มถามถึงชีวิตในมหาวิทยาลัย เกวนก็บ่นๆมาว่าเออ มันก็น่าเบื่อเหมือนเดิมแหละ แต่ช่างมันเถอะ เควินอุตส่าห์หยุดงานได้สัปดาห์หนึ่งก็เลยมาเที่ยวหาเบนนี่แหละ เควินเล่าต่อว่าเขาเปิดอู่ซ่อมและแต่งรถอยู่แถวมหาวิทยาลัยใกล้ๆเกวนนั่นเอง แต่ระหว่างที่พูดเนี่ยเขาเผลอทำแก้วน้ำหลุดจากมือ ก็เลยชวนเบนเดินไปซื้อน้ำแก้วใหม่ด้วยกัน ระหว่างที่เดินไปซื้อน้ำเนี่ยเควินก็จะแอบกระซิบบอกเบนว่าให้หาที่หลบเกวนให้เขาที เบนหันมามองหน้าเควินอย่างเข้าใจตามภาษาลูกผู้ชาย แต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยอะไรกันต่อ ก็มียานลึกลับลำหนึ่งยิงลำแสงมาใส่พวกเขา นัดแรกเล็งมาทางเบนและเควินแต่พลาดไปโดนเสาทางด้านหลังนัดที่ 2 เล็งมายังเกวนแต่ก็พลาดไปโดนรถคันเก่งของเควินซึ่งเกวนเองจะปลอดภัยด้วย barrier ที่เธอสร้างไว้ทันแต่เควินก็ร้องโวยวายเพราะรถของเขาพังยับไปแล้วเรียบร้อยจากนั้นยานก็เริ่มยิงพวกเขาต่ออีกหลายนัดเกวนวิ่งเข้ามารวมกลุ่มกันแล้วกาง barrier มาป้องกันทุกคนขึ้นมาเร็วเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นมามันคือเสียงของรูคที่ขับรถมารับพวกเขานั่นเองทั้ง3คนจึงรีบขึ้นรถไปกับรูคเขาขับหลบกระสุนได้สักพักก็กดปุ่มเปลี่ยนรถส่งของธรรมดาให้กลายเป็นยานบินซึ่งระหว่างนี้เบนจะแนะนำรูคให้อดีตคู่หูทั้งสองคนรู้จักก่อนจะเปลี่ยนร่างเป็นบล็อกส์แล้วปีนออกมาทางด้านบนเขากระโดดลงมาแล้วสร้างกำแพงกันไม่ให้ศัตรูตามพวกรูคไปได้แต่ยานก็ยังเร็วกว่ากำแพงของเขาอ่ะเอาใหม่เบนปีนตึกข้ามไปดักหน้าแล้วก็กระโดดคว้ายานของศัตรูเอาไว้ศัตรูพยายามไล่ยิงยานของรูคอยู่สักพักแต่เบนก็คว้าเสาต้นหนึ่งได้แล้วเหวี่ยงยานศัตรูลงมาที่พื้นจากนั้นเพื่อนๆก็วนกลับมารับเขาขึ้นยานไปชนะยานพวกนั้นมาได้สำเร็จนี่แหละเบลวูดที่คุ้นเคยเกวนพูดขึ้นมาด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม เมืองสุดวุ่นวายของแท้มันต้องแบบนี้สิเริ่มจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วแฮะทุกคนมาจอดตรวจสอบยานบินลึกลับลำนั้นที่หลุมระเบิดทางเข้าเมืองอันเดอร์ทาวน์เควินได้ลองตรวจสอบแล้วก็เอาแต่อธิบายศัพท์ด้วยเทคนิคของช่างแต่งรถที่เบนฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเบนเลยเดินมาถามเกวนแต่เกวนก็บอกให้เบนคิดเอาเองว่าเป็นยานของใครทีนี้สองหนุ่มก็เลยมายืนคุยซุบซิบกันอีกรอบเควินยังย้ำว่าต้องการหาที่แอบจากเกวนเบนก็เลยบอกว่าเขามีที่แนะนำอยู่พวกเขาทั้งหมดลงมาที่ตลาดในเมืองอันเดอร์ทาวน์เควินที่มาครั้งแรกก็ตื่นตาตื่นใจกับของที่ขายมากส่วนเกวนก็รู้สึกทึ่งที่อยู่ดีๆเมืองนี้ก็โผล่มาได้ยังไงก็ไม่รู้สมัยที่เธอยังอยู่ที่เนี่ยก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะว่ามันจะมีของแบบนี้ซ่อนอยู่ทีนี้เควินก็จะแอบมาบอกเบนอีกครั้งว่าอยากได้ที่คุยกันแบบลับตาคนน่ะเบนก็เลยพยายามให้เควินมุดเข้าไปซ่อนตัวในแทงน้ำแต่ตอนเนี้ยเกวนกับรูคก็เดินมาเจอพอดีทั้งสองหนุ่มเลยแก้เขินพูดมั่วๆไปแล้วหาจังหวะเดินหนีออกมาอีกครั้งด้วยความไม่เนียนเนี่ยเลยทำให้เกวนกับรูคเริ่มสงสัยกันแล้วว่าทำไมเบนถึงพยายามหาที่ซ่อนให้กับเควินพอสองหนุ่มเดินลับหัวมุมกำแพงมาได้เบนก็คะยั้นคะยอให้เควินเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ยังไม่ทันได้เล่าอีกอ่ะยานลึกลับก็โผล่ขึ้นมากลางเมืองอีกครั้งรอบนี้มีเอเลี่ยนสีแดงออกมาด้วยเธอได้ล็อกคออาจิตศัตรูเก่าเอาไว้ที่กำลังพยายามแก้ตัวกับเควินข้าไม่อยากเปิดโปงเจ้านะเควินแต่นางบังคับข้าอาจิตรีบแก้ตัวข้าคือราชธิดารูมาเรดวินมาที่นี่เพื่อตามหาพระสวามีกลับสามีของข้าชื่อเควินอีเลวินทีเนี้ยพอเกวนได้ยินปุ๊บก็หันมามองหน้าเควินรูคก็เลยถามเควินว่านี่นายมีภรรยาแล้วเหรอเควินก็ตอบว่าจริงๆก็แค่หมั้นเท่านั้นเองแล้วก็หันมาทางเกวน ว่าจะเล่าอยู่พอดีน่ะงานนี้บอกเลยว่างานเข้าเจ้าเควินแน่นอนแหละครับเควินพอรู้ตัวว่าท่าไม่ดีแล้วก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปลูมาจึงวิ่งตามไปถามว่าทำไมต้องหลบหน้าเธอด้วยเควินก็แก้ตัวไปแบบมั่วๆระหว่างที่กำลังพยายามพลางตัวเป็นกำแพงไม้อยู่ลูมาเริ่มโมโห ก็เลยง้างหมัดขึ้นมาจะต่อยเขา เกวนได้ใช้ barrier มาขวางหมัดเอาไว้ ตอนนี้เบนก็แปลงร่างพอดี รอบนี้เขาได้เป็นเทราสปิน และกำลังจะเข้าไปหาลูมา ลูมาสัมผัสได้ถึงคู่ต่อสู้ ก็เลยพุ่งเข้ามาโจมตีทางเบนแทน ทั้งคู่หมุนบินขึ้นไปบนอากาศด้วยพลังของเทราสปิน ลูมาพยายามต่อยลงมาที่กระดอง จนเบนเสียหลักบินชนท่อแล้วร่วงลงมาที่เมืองอีกครั้ง เบนกลับสู่ร่างมนุษย์ แล้วเพื่อนๆก็ขี่สกูตเตอร์มาช่วยพาหนีไป ทิ้งให้ลูมาวิ่งตามมาห่างๆระหว่างที่สกูตเตอร์หนีอยู่ในท่อเนี่ย เกวนก็ทวงคำอธิบายจากเควินอีกครั้ง เขาเลยยอมบอกว่าลูมาตามเขามาตั้งแต่ขับรถออกจากมหาวิทยาลัยแล้ว เควินก็เล่าย้อนไปถึงความหลังสมัยที่เขากับอาจิตทำธุรกิจมืดด้วยกันอยู่ แล้วตอนนั้นน่ะมันต้องใช้เครื่องมือของพวกเททามานเพื่อซ่อมรถของเควิน แต่พวกนั้นไม่ยอมขายให้ เควินก็เลยจัดการดีลมั่นหมายกับลูมาองค์หญิงของพวกเททามานมาซะเลย เพื่อให้ได้เครื่องยนต์มา ตอนนี้เควินเองบอกว่าเขารู้สึกแย่ แต่มันก็ทำลงไปแล้วอ่ะ อาจิตก็เลยท้วงว่าเขาน่าจะคืนของให้ลูมาไปนะ แต่เควินก็ไม่เอา เพราะว่าจริงๆ รถนั่นมันก็ระเบิดไปแล้วอ่ะ คือสรุปแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะเควินกับรถเท่านั้นแหละครับ ซึ่งรูคจะขยายความอธิบายเพิ่มเติมให้ทุกคนฟังว่าพวกเททรามานเนี่ยสามารถสร้างอะไหล่รถที่แข็งแกร่งที่สุดในกาแล็กซี่ได้ เควินก็พยักหน้าเห็นด้วย พอเบนกำลังจะแย้ง เควินก็ถามกลับมาว่าเขามีวิธีอื่นในการหาเครื่องยนต์ดีๆไหมล่ะ พอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็เลยเถียงไม่ออก เกวนพยายามที่จะเข้าใจหัวอกลูกผู้หญิง บอกว่าลูมาก็คงเสียความรู้สึกที่เควินทำแบบนี้นะ แล้วกำแพงตรงนั้นก็ถูกพังลง ลูมาเดินออกมา และประกาศว่าเธอจะต่อสู้เพื่อความรักครั้งนี้ เบนแปลงร่างเป็นเอ็กซ์เรสแล้วพุ่งเข้าใส่ลูมาใช้ความเร็วพยายามโจมตีทีละนิดทีละหน่อย แต่ลูมาก็สวนกลับมาทีเดียว เบนถึงกับปลิว เธอคว้าตัวเควินเอาไว้ รุกจึงยิงสลิงเข้ามามัดแขนและล็อกกับผนังทางด้านบนของท่อน้ำลูมาได้โหนตัวลงไปทางท่อน้ำด้านข้างก่อนจะดึงสลิงจนขาดแล้วหนีไปพร้อมกับเควิน โดยมีเบนไล่ตามไปอีกที เมื่อเกวนกับรุกขึ้นมาจากท่อ พวกเขาก็พบเควินนั่งกุมหัวอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างจังหวะที่เกวนกำลังถามหาเบนเนี่ยลูมาก็พุ่งตัวออกมาจากตึกตรงนั้นพร้อมร่างของเบนที่ร่วงลงมานอนแอ้งแมงที่พื้นรุกคว้าดาบขึ้นมาพยายามจะเข้าไปช่วยเบนแต่ก็ถูกลูมาหวดปลิวไปทั้งคู่เกวนพยายามหาทางออกด้วยสันติเธอบอกให้ทุกคนลองมาคุยกันก่อนไหมเรื่องนี้มันอาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจกันก็ได้แต่มีหรือที่เธอจะฟังลูมาพูดจาดูถูกเกวนและพยายามจะโจมตีแต่เกวนนั้นใช้ barrier ป้องกันแล้วบอกว่าเธอไม่อยากจะมีเรื่องด้วยแล้วคิดว่าข้าอยากจะลดตัวลงไปมีเรื่องกับเด็กผู้หญิงตาดำๆเหรอลูมาพูดถึงเกวนพร้อมเสียงหัวเราะเท่านั้นแหละครับเล่นกับใครไม่เล่นเกวนรู้สึกของขึ้นเธอได้เปลี่ยนร่างเป็นอโนไดแล้วบวกคืนจนลูมากระเด็นเกวนหันมาทางเควินกล่าวว่าจะคิดบัญชีต่ออีกคนจังหวะนี้ลูมาก็กระโดดกลับมาอีกครั้งพร้อมเงื้อท่ออันใหญ่ในมือเควินรีบผลักเกวนออกเลยโดนท่อฟาดจนร่วงลงไปกองแทนเบนกับรูคพยายามที่จะวิ่งเข้ามาช่วยแต่ก็มีกระสุนยิงลงมาขวางตรงหน้าพอดีเควินเห็นแบบนั้นถึงกับทำหน้าเหวอเมื่อเงยหน้าขึ้นไปทางด้านบนลอยอยู่เหนือหัวพวกเขาลูมายิ้มออกมาอย่างมีเลสไนและก็มีเสียงดังออกมาจากยานลำนั้นข้าคือขุนศึก กอเลดวิน จงมอบเควินอีเลวินให้กับลูมาไม่งั้นโลกนี้จะเป็นผุยผง กอลงมาที่พื้นพร้อมทหาร ทวนคำสั่งให้มอบตัวเควินมาเพื่อแลกกับความปลอดภัยของโลก แล้วทหารก็เข้ามาล็อกตัวทุกคนเอาไว้ อ้าวว่าไงคุณพ่อตา เควินพูดทักทายแบบกวนทีน ลูมาได้วิ่งเข้าไปกอดพ่อด้วยความดีใจ กาบอกว่าเขาไม่ชอบความรุนแรง เขาเพียงแค่ปกป้องกรรมสิทธิ์ของลูกสาวเท่านั้น เบนก็เลยพูดท้าทายไปว่า พวกเขาจะมีกองกำลังมากแค่ไหนกันเชียว เท่านั้นแหละครับ ยานที่พลางตัวอยู่อีกเกือบ20 ลำก็ปรากฏตัวขึ้น กาบอกว่านี่แค่กองบินส่วนตัวของเขาที่อยู่ในตำแหน่งพร้อมยิงเท่านั้นนะ จริง ๆ ยังมีอีก และไอ้พวกนี้ก็พร้อมรอยิงแล้วด้วย แค่รอคำสั่งของเขาเท่านั้น เริ่มพิธีวิวาห์ได้เลย กาประกาศก้อง ส่วนหนึ่งของยานนั้นถูกวางลงมาที่พื้น แล้วเปลี่ยนรูปร่างเป็นห้องพิธีแต่งงาน มีเครื่องดนตรีสร้างเสียงให้บรรยากาศวิวาห์เสร็จสรรพ แล้วนักบวชชาวเทรมานก็กล่าวเปิดพิธีอย่างรู้งาน เบนคุยกับเกวนว่าต้องหาวิธียับยั้งงานแต่งนี้ให้ได้นะ ซึ่งเกวนเนี่ยก็บ่นกลับมาว่าใจหนึ่งเธอก็อยากให้แต่งแต่งกันไป เพื่อสั่งสอนเควิน แต่อีกใจหนึ่งก็ แล้วเกวนก็ทำหน้าเซ็งแบบนี้นะ เบนกดออนิทริกส์แปลงร่างเป็นแคลชฮอปเปอร์เพื่อท้าสู้กับลูมา ซึ่งทางกาเนี่ยก็บอกรับคำท้า แต่รับไปทันขาดคำลูมาก็ซัดหน้าเบนเปิดงานให้ก่อนเลย หลังจากที่โดนซัดอยู่สักพัก เบนก็เริ่มกระโดดหลบไปหลบมา พอสู้แรงไม่ไหว เพื่อนๆ ได้แต่ยืนมองการต่อสู้กันนิ่งๆ มีแค่เควินที่เชียร์เสียงดังแบบไม่มีทีท่าสำนึกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเพราะตัวเองเลย ซึ่งเกวนเองสังเกตว่าตอนนี้เบนได้เปลี่ยนร่างเป็นคล็อกเวิร์กแปลว่าเขาต้องมีแผนอะไรแน่ๆ แต่เปล่าเลยครับ ทีแรกเขากะจะเลือกไปแคนนอนโบแต่ออนิทริกส์เจ้ากรรมดันเลือกคล็อกเวิร์กมาให้ต่างหาก เบนบ่นขึ้นมาอย่างสิ้นหวัง แต่ก็ต้องปล่อยเลยตามเลย ลูมาเหวี่ยงเบนไปทางด้านข้าง เควินก็ยังตะโกนเชียร์เสียงดัง คอยบอกให้เบนทำนู่นทำนี่เหมือนไม่ใช่ปัญหาของตัวเอง เบนได้กลับมาอีกครั้งในร่างของช็อคสควอชพุ่งเข้ามากอดลูมาจากทางด้านหลัง แล้วช็อตด้วยกระแสไฟฟ้าอย่างแรง ลูมาได้ศอกกลับจนหลุดออกมาได้ แล้วหันกลับไปสวนด้วยหมัดแยบเป็นชุด ทีเนี้ยเบนตั้งการ์ดรับแล้วก็ถอยหลบ ลูมาก็กระโดดตามไป แล้วรัวหมัดกันนัวๆอยู่อีกสักพัก ตอนนี้ในด้านของกำลังก็ดูสูสีกันอยู่ เบนอาจจะได้เปรียบด้วยพลังไฟฟ้าด้วย แต่ลูมานั้นก็มีสี่แขนได้เปรียบเรื่องจำนวนหมัด มันก็เลยกลายเป็นศึกที่ผลัดกันรุกผลัดกันรับ ซึ่งเบนก็พยายามจะคว้าลำตัวของลูมา ลูมาที่เห็นว่าท่าสวยดี ก็เลยยกเบนขึ้น แล้วขว้างไปทางแท่นพิธีจนพังฝุ่นตลบ กาคิดว่าครั้งนี้น่าจะรู้ผลแพ้ชนะกันแล้วล่ะ ก็เลยจับไหล่เควิน ชวนให้ไปกันต่อได้แล้ว แต่เสียงของเบนนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง รู้ไหมว่าทำไมผมไม่เคยแพ้ เพราะผมไม่เคยถอดใจยังไงล่ะ เรียกว่าเป็นคติที่สมกับเป็นฮีโร่จริงๆ เบนลุกขึ้นมาอีกครั้งในร่างของโฟร์อาร์มที่เป็นเอเลี่ยนของชาวเททามาน ทั้งคู่นั้นพุ่งเข้ามาแลกหมัดกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เหมือนลูมาจะสู้แรงไม่ไหวกระเด็นตามแรงหมัดของเบนไปชนกับแท่นนักบวชแม่ ก็พลังของลูกรักกันนะครับ เควินรู้สึกมีหวังขึ้นมาอีกครั้งเพราะรู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มจะสูสีแล้ว แต่รูคก็อธิบายเพิ่มขึ้นมาว่าเททามานที่เป็นสายพันธุ์ของโฟอาร์มเนี่ยปกติผู้หญิงจะแข็งแรงกว่าผู้ชายนะ เพราะงั้นเรื่องแรงลูม่ายังคงได้เปรียบอยู่ เบนได้เงยแขนขึ้นมาจะต่อยซ้ำแต่ลูม่าก็อาศัยความไวพุ่งสวนขึ้นมาฟาดแขนเข้าไปที่คอของเบนจนร่วง ทั้งคู่หวดกันต่ออีกชุดใหญ่ พอเบนถูกซัดกระเด็นไป เขาก็คว้าเสาขึ้นมาฟาดจนฝุ่นคลุ้ง จนในที่สุดตอนนี้ก็รู้ผลกันแล้ว การต่อสู้ได้จบลง เบนแบกร่างลูม่าไว้บนบ่า แล้ววางร่างของเธอให้กาแบบนิ่มๆ ทุกคนนั้นร้องดีใจ แต่กากลับยิ้มขึ้นมาซะงั้น ในที่สุดก็ได้แชมป์ที่คู่ควรกับธิดาของข้าสักที ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เททามานแต่กำเนิดก็ตาม ลูม่านั้นวิ่งเข้ามากอดเบนด้วยความดีใจ และบอกว่าถ้าเธออยากได้อะไรอ่ะ เสด็จพ่อเขามีให้ทุกอย่างเลยนะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยลูกมันจะพูดขึ้นมาว่า หญิงชาวเททามานจะแต่งงานกับชายที่สามารถเอาชนะนางได้ในการประลอง ซึ่งพูดขึ้นมาเหมือนแกเพิ่งจะนึกขึ้นได้นะ นี่คุณสู้กับนางและชนะ ส่วนเครื่องยนต์ของเควินก็คือของมัน แล้วทางลูม่าเองก็พูดขึ้นมาว่ารู้สึกดีใจนะที่แพ้ให้กับเบน เพราะเธอรู้สึกว่าเควินคงจะไม่ใช่พระสวามีที่ดีอ่ะ ซึ่งมันก็ดีในมุมเธอไง แต่สำหรับเบนก็คือแบบเฮ้ย เจอปัญหาใหญ่อีกแล้ว แล้วเบนก็กลับร่างเป็นมนุษย์ ก่อนจะวิ่งไปหาเควินแบบทันที นี่แปลว่านายกะไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมเนี่ย เควินตอบว่าใช่ พร้อมกดปุ่มเรียกรถมารับ เขากับเกวนขึ้นรถกลับไปหน้าตาเฉย หลังจากเอาปัญหามาโยนให้กับเบนเรียบร้อยแล้ว นักบวชเริ่มพูดพิธีต่ออย่างรู้งาน แต่การนั้นก็ยกมือห้ามเอาไว้ แล้วบอกว่าเมื่อมีการเปลี่ยนตัวคู่ประลอง ตารางวิวาห์ก็ต้องเปลี่ยน อีก 3 ปีพวกเราจะกลับมาใหม่ ลูม่าได้บอกว่าในครั้งหน้าเนี่ยเธอจะจัดงานครั้งยิ่งใหญ่กว่าเดิม ต้องวางแผนอีกหลายขั้นตอน พ่อแม่ของพวกเราก็ต้องประลองกัน ต้องมีการประลองคัดเลือกเพื่อนเจ้าบ่าว ต้องมีการลงทะเบียนรับของโจรอีก เรียกว่าบลาบลาบลา แล้วลูม่าก็เดินไปคุยกับกายอีกครั้ง เรื่องงานแต่งงานครั้งใหม่ แล้วพวกเททามานทั้งหมดก็ขึ้นยานไป พร้อมกับยกประลำพิธีทั้งหมดกลับไปแบบงงๆ คือเรื่องมันจะจบมันก็จบง่ายๆแบบนี้นี่แหละครับ แกตายแน่เควิน เบนพูดด้วยสีหน้าบอกบุญไม่รับ ก็จะเดินออกไปบ้าง รุกก็ทำได้แค่ยืนมอง แล้วทิ้งอาจิตที่ไม่มีส่วนร่วมอะไรเลย ให้หลับอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม สรุปแล้วก็คือตอนเนี้ยเบนได้มั่นกับเอเลี่ยนนักรบโฟอาร์มแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั่นแหละ และอีกไม่นานพวกเธอก็จะกลับมาท้าประลองอีกครั้งด้วย เรื่องราวของ EP ที่ 2 เริ่มต้นขึ้นที่เรือตกปลาลำหนึ่งชายหนุ่มเจ้าของเรือกำลังฟังวิทยุพลาง ตกปลาไปพลางแบบเพลินๆ ปากก็พร่ำบ่นถึงข่าวของเบนที่ประกาศในวิทยุว่าไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลย ไม่รู้ว่าคนไปชื่นชมเบนกันได้ยังไง แล้วปลาก็กินเบ็ดของเขา เขาสาวรอกไปไกล ยื้อกันจนสุดท้ายปลาก็หลุดเบ็ด เมื่อเขาหันหลังกลับมามองทางด้านหลังเนี่ยเขาก็เจอเข้ากับเรือลำใหญ่ที่ผ่านไปในระยะประชิด ทางด้านหน้าของเรือนั้นมีแอ่งน้ำวนขนาดใหญ่เกิดขึ้นจนดูดเรือลำนั้นลงไป ชายหนุ่มก็ตกใจรีบเร่งเครื่องหนี วิทยุแจ้งเหตุฉุกเฉิน ใครก็ได้มาช่วยเขาด้วย เบนเทนิสันก็ได้ แต่ก็ไม่ทันการซะแล้ว เรือของเขาถูกดูดลงไปในวังน้ำวนซะแล้ว แล้วภาพก็จะตัดกลับมาที่เมืองอันเดอร์ทาวน์เบน ปู่แม็กซ์ รูค แล้วก็มาจิสเตอร์พาเทลิเดย์กำลังตกปลาอยู่เช่นกัน ปู่แม็กซ์นั้นคุยกับพาเทลิเดย์เรื่องปลาที่ตกรอบก่อนว่าเขาได้ตัวอะไรแปลกๆมาบ้าง ส่วนเบนที่ตกอะไรไม่ได้เลยก็บ่นขึ้นมาว่าวันนี้ดวงไม่ดีเลย ก็จะหยิบเหยื่อสีม่วงขึ้นมาพิจารณา จากนั้นก็ส่งให้รูคลองตกดูบ้าง รูคได้เหวี่ยงเบ็ดลงไป และทันทีที่เหยื่อจมลง เขาก็ได้ปลาติดขึ้นมาทันที รูคพยายามอวยว่ามันเป็นเพราะการเลือกเหยื่อที่ดีของเบนต่างหาก แต่เบนก็ไม่สบอารมณ์ ก็เลยคว้าเบ็ดมาลองตกเองอีกครั้ง พอเขาล้วงมือลงไปในกล่องเหยื่อ ปรากฏว่าเหยื่อนั้นหมดเกลี้ยงไปแล้ว อ้าว พอเขาหันมามองที่พาเดลิเดย์ที่กำลังดูดนิ้วหลังจากกินเหยื่อเสร็จก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของใคร ซึ่งพาเทลิเดย์ก็ขอโทษที่ห้ามใจไม่ไหว และปลอบเบนว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะเขามีเหยื่อมาอีกกล่อง รูคเริ่มชวนพาเทลิเดย์คุยเกี่ยวกับสายพันธุ์ของเขาที่แข็งแกร่งจนสามารถกินได้ทุกอย่าง นั่นก็เลยจุดประกายความคิดให้เบนใช้ออมนิทริกซ์แปลงร่างเป็นลิปจอสกระโดดลงน้ำไป แต่ลงไปได้แป๊บเดียวเนี่ยเขาก็กลับขึ้นมาเพราะก็หอบอะไรเอาไว้เต็มแขนเลย แต่พอมาหยิบหยิบดูทุกอย่างมันคือขยะทั้งหมดเลยอะเบนทำหน้าจ๋อย ขนาดลงไปงมเองก็ยังไม่มีปลาติดมาสักตัวเลยเนี่ย รูคก็เลยสอนว่าเบนจะต้องทำให้ปลาเป็นฝ่ายเข้ามาหาเราเอง เขาอ่านเรื่องนี้เจอจากการอ่านตำราค้นคว้าเกี่ยวกับโลกน่ะจากนั้นรูคก็ถือเหยื่อเอาไว้ในมือแล้วจุ่มลงไปในน้ำแค่แป๊บเดียวปลาก็ติดมือเขาขึ้นมาแล้ว รูคก็เลยหยิบเหยื่อใส่มือเบนบ้าง แล้วบอกให้ลองทำตาม ทีเนี้ยเบนลองจุ่มลงไปได้สักครู่ ก็ยกมือขึ้นมาเพราะรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่งี่เง่าอ่ะ แต่กลับมีปลาตัวใหญ่กระโดดพุ่งเข้ามาติดหน้าของเขาจริงๆ ความอดทนน่ะไม่มีทางลัดหรอกนะ ปู่แม็กซ์ได้พูดทิ้งท้าย แต่เบนน่ะชอบทางลัดอยู่แล้ว เขาในร่างลิปจอสกับพาเทลิเดย์ก็เลยดำลงไปในน้ำเพื่อจะจับปลาแข่งกับรูคพาเทลิเดย์ก็บอกว่าสิ่งที่รูคทำนั้นน่ะมันเรียกว่าเทพจัดๆเลย ไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้ได้มาก่อน และระหว่างที่กำลังคุยกันพาเทลิเดย์ก็หันมาเห็นเหยื่อหลายอันติดอยู่กับตะขอขนาดใหญ่ ซึ่งเขาก็ลืมตัวงับเหยื่อไปอีกรอบ กลายเป็นว่ารอบเนี้ยเขาถูกตกไปซะเอง โดยหุ่นยนต์โจรสลัด2ตัว และเมื่อเบนสังเกตเห็นว่าพาเดเรเดได้หายไป เขาก็หันมาเจอและต่อสู้กับโจรสลัดจนจัดการไปได้ตัวหนึ่ง แต่หุ่นอีกตัวก็พาพาเดเรเดหนีไป ซึ่งเวลาของออมนิทริกซ์ก็จะหมดลงพอดี เบนในร่างมนุษย์ก็เลยต้องขึ้นมาที่ผิวน้ำก่อน เบนรีบขึ้นมาข้างบนอย่างรีบร้อน ลูกจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากอธิบายไปแบบสั้นๆเนี่ย เบนก็ชี้ไปยังทิศที่โจรสลัดว่ายหนีไป พวกเขาจึงขับเรือตามไปทางนั้น ลูกเริ่มสังเกตว่ามีเสียงอะไรแปลกๆอยู่ข้างหน้า ปู่แม็กซ์ก็เลยชี้ให้ดูว่าข้างหน้ามันคือน้ำตก และพวกเรากำลังจะร่วงลงไป ระหว่างที่กำลังร่วงลงมาเนี่ยเบนก็กดออนิทริกซ์หวังจะช่วยกู้สถานการณ์ ครั้งเนี้ยเขาแปลงร่างและได้มาเป็นแรดอ้าวเวรและเพราะแมวนั้นไม่ถูกกับน้ำเบนก็เลยพูดพร้อมถอยไปทางท้ายเรือปู่แม็กซ์บอกให้เขารีบเปลี่ยนตัวเร็วๆส่วนรูคก็ยิงสลิงยึดกับผาหินข้างทางเอาไว้ก่อนรูคให้เบนช่วยดึงสลิงเพื่อรั้งน้ำหนักเอาไว้จากนั้นเขาก็ค่อยๆผ่อนสลิงลงมายังพื้นน้ำด้านล่างช้าๆแต่ด้วยความที่มันเป็นน้ำตกไหลเชี่ยวเบนในร่างแรดถูกละอองน้ำกระเด็นโดนอยู่ตลอดเวลาจนสติแตกลืมตัวปล่อยมือจากสลิงแล้วตะโกนด่าน้ำตกแทนแรงของรูคคนเดียวนั้นรับน้ำหนักเรือทั้งลำเอาไว้ไม่ไหวแน่ปืนก็จึงหลุดมือไปทั้งหมดร่วงลงมากระแทกผิวน้ำเบนได้รีบกดอนิทริกซ์กลับมาเป็นมนุษย์ก่อนที่ร่างแรดจะพาเขาจมน้ำไปด้วยขอโทษด้วยนะครับเบนพูดสำนึกผิดเสียงอ่อยตอนนี้พวกเขากำลังคิดว่าพวกโจรสลัดจะจับพาเทเดไปไว้ที่ไหนกันนะตัดภาพมาที่ถ้ำใต้น้ำที่ไหนสักแห่งหนึ่งเรือดำน้ำขนาดใหญ่กำลังสร้างวังน้ำวนขึ้นมาสู่ผิวน้ำเรือสองลำถูกดูดลงมาก่อนที่จะถูกย่อขนาดให้เล็กลงเหลือเพียงแค่ฟุตเดียวพวกโจรสลัดในเรือดำน้ำได้เก็บเรือของชาวโลกเอาไว้ในขวดส่วนพาเทเดก็ถูกจับมัดมาวางเอาไว้อีกห้องที่หน้าตาคล้ายกับห้องครัวระหว่างนี้เขาก็สังเกตว่ามีเสียงร้องดังรอบตัวแสดงว่าน่าจะมีคนอื่นที่ถูกจับมาด้วยเช่นกันตอนนี้พวกเบนก็กำลังคลำทางตามหาพาเทเลเดย์อย่างไม่ลดละส่วนกัปตันโจรสลัดในเรือลำนั้นที่กำลังคุมงานเก็บเรือในขวดก็เริ่มหิวเลยสั่งให้ลูกน้องเอามื้อเที่ยงมาให้ถาดอาหารขนาดใหญ่ถูกยกมาวางตรงหน้าแทบจะทันทีซีฟู้ดบนดาวดวงนี้จะอร่อยแค่ไหนกันนะกัปตันคอกตัวการของเรื่องได้จินตนาการถึงรสอาหารมื้อที่กำลังจะมาถึงแล้วฝาก็ถูกเปิดออกข้าไม่ใช่ซีฟู้ดของโลกหรอกนะพาเทเลเดพูดขึ้นมาในสภาพที่ถูกมัดแขนนอนขดอยู่ในถาดพร้อมเครื่องเคียงอีกเล็กน้อยกัปตันคอกเห็นอาหารในถาดก็รู้สึกไม่พอใจเพราะเขาบอกแล้วไงว่าไม่ชอบปลาดิบก็เลยสั่งให้ลูกน้องเอาไปปรุงให้สุกมาก่อนระหว่างที่พาเทเลเดก็จะถูกพาตัวออกไปและระหว่างทางเขาสังเกตอีกว่าห้องนี้มีขวดใส่เรือวางเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลยพวกนี้มันต้องมีธุรกิจอื่นมากกว่าการทำครัวแน่นอนส่วนทางพวกเบนตามหาพาเทเลเดเข้ามาถึงถ้ำแห่งหนึ่งเขาพบว่าในถ้ำนี้มีซากหุ่นยนต์วางกองอยู่ระเกะระกะแต่พอเข้ามาถึงกลางห้องโถงของถ้ำพวกซากหุ่นก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งเวรและไอ้พวกนี้มันไม่ได้พังแต่นี่คือกับดักรุกรีบหยิบปืนขึ้นมากระชับด้วยมือเบนก็กดออนิทริกซ์แปลงร่างเป็นจิริลิกเขาพุ่งไปรื้อชิ้นส่วนหุ่นยนต์ที่อยู่ด้านหน้าทีละตัวจนพวกมันร่วงลงไปกองกันเป็นแถบๆจากนั้นก็หยิบชิ้นส่วนขึ้นมาประกอบเป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่เข้ามาช่วยพวกเขาต่อสู้แทนพวกเบนได้ทิ้งหุ่นเอาไว้ช่วยโจมตีถ่วงเวลาและขับเรือต่อจนมาเจอเข้ากับประตูบานใหญ่แต่ก็มีคราเคนโผล่มาจากน้ำขึ้นมาขวางพวกเขาเอาไว้อีกรู้อธิบายว่าพวกโจรสลัดนั้นมันมักจะเลี้ยงคราเคนเอาไว้ทำหน้าที่คล้ายกับหมาเฝ้าบ้านนั่นแหละแสดงว่าเรามาถูกที่แล้วแน่นอนโดยตั้งใจจะแปลงร่างเป็นเวบิ๊กแต่ออนิทริกซ์ตัวการก็เปลี่ยนเขาเป็นแคลชฮอปเปอร์แทนอีกแล้วเอาเถอะตัวอะไรก็ต้องใช้แล้วเบนมีไอเดียบางอย่างขึ้นมาก็เลยขอยืมสลิงจากรูคเขากระโดดเอาลวดสลิงไปพาดกับหินงอกหินย้อยตรงเพดานถ้ำแล้วห้อยตัวลงมาคล้ายกับเบ็ดตกปลา ทีเนี้ยเราก็เหลือแค่ลุ้นให้มันฮุบเหยื่อก็เท่านั้นเอง ทีเนี้ยทั้งรูคและปู่แม็กซ์บอกว่านี่น่าจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีนะ แต่เบนเพียงแค่จุปากให้พวกเขาเงียบๆก่อน แล้วคราเคนก็โดดขึ้นมาฮุบเขาจริงๆ รูคดึงสลิงเพื่อตามหาคราเคนได้สักพัก แต่เหยื่ออย่างเบนก็หลุดไป คราเคนกระโดดขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมอะไรตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ในท้อง ซึ่งก็คือเบนที่กำลังโจมตีอยู่จากข้างในนั่นเอง คราเคนกระโดดดิ้นทุรนทุรายได้ไม่กี่ครั้ง ก็กระโดดขึ้นไปเกยฝั่งที่หน้าประตูทางเข้าฐานทัพโจรสลัด แล้วอ้วกเบนออกมา พวกเขาจึงได้เข้าไปในฐานทัพโจรสลัด ส่วนคราเคนพอเห็นพวกเบนเข้าไปแล้วก็ค่อยๆ คลานกลับลงน้ำไปตามเดิม เพราะกลัวจะเจอของดีเข้าให้อีก ส่วนทางด้านพาเทลิเดย์กลับมาอยู่ในห้องครัวอีกครั้ง รอบเนี้ยขึ้นเขียงเตรียมโดนหั่นแล้ว แต่พ่อครัวสองคนนั้นกำลังทะเลาะกันเรื่องใครเป็นคนบอกว่ากัปตันชอบปลาดิบ พาเทลิเดย์จึงอาศัยช่วงนี้ดึงเชือกจนขาดแล้วเริ่มโจมตีพ่อครัวทั้งสองแบบทีเดียวน็อก ตอนเนี้ยเบนวิ่งมาตามทางเข้าฐานทัพก็จะหน้าหงายไปเพราะชนเข้ากับอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็น รุกได้เดินเข้ามาตรวจสอบ และพบว่ามันเป็นสนามพลังที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็น barrier ปู่แม็กซ์ให้ยิงใส่ แต่พอยิงไปปุ๊บกระสุนก็สะท้อนกลับ กระสุนกระดอนไปมาตามผนังถ้ำจนเกิดจะโดนพวกเขาทุกคน ทีนี้ปู่แม็กซ์ก็เลยรู้ว่าอาวุธปืนทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็เลยลองวิ่งชนดูบ้าง แต่ก็ไม่ได้ผลอีก เขาจึงบอกให้เบนจัดการแทนซะ เบนกำลังจะแปลงร่าง แต่ก็มีเสียงสัญญาณภัยดังขึ้น จากนั้นประตูที่อยู่สุดทางเดินก็เปิดออกมา เราจะเห็นเป็นพาเทเลเดที่กดเปิดประตูให้พวกเขาจากอีกฟาก พวกเบนจึงรีบแอบขึ้นไปบนเรือได้สำเร็จ ก่อนที่มันจะดำลงไปใต้น้ำอีกครั้ง เหลืออีกแค่ไม่กี่ลำ คอลเลกชันของดาวโลกก็จะสมบูรณ์ พร้อมปล่อยขายได้แล้ว คอกกัปตันโจรสลัดพูดขึ้นมาระหว่างที่เรือแล่นออกมาจากถ้ำใต้น้ำ จังหวะนี้พวกเบนก็มาถึงตัวพอดี พอรู้ถึงแผนการแล้ว พวกเบนก็พยายามจะหยุดเขาไว้ หยุดการขโมยเรือใส่ขวดแก้วของแกได้แล้ว แต่กัปตันคอกก็พูดสั่งลูกเรือเก็บมันให้หมดหุ่นของข้า แล้วทีนี้การต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เบนได้แปลงร่างเป็นไดมอนด์เฮดก่อนจะกระโดดข้ามหัวลูกเรือ พุ่งเข้าไปหากัปตันเลย ส่วนเพื่อนๆก็จะจัดการกับหุ่นยนต์ลูกเรือตามหลังมาอีกที เบนเปิดฉากด้วยการยิงแท่งเพชรใส่ คอกก็ปัดออกไปได้แบบสบายๆ เบนจึงทุบเพื่อสร้างแท่งเพชรงอกออกมาจากพื้น ซึ่งคอกเองก็กระโดดหลบได้ แต่ก็เสียหลักหล่นลงมาซึ่งเบนก็พยายามจะซักไซและได้ความมาว่าคอกนั้นไม่ได้สนใจชาวโลกที่ติดอยู่ในขวดเลยสักนิดเดียว จะเป็นอะไรก็ปล่อยไป แต่ขวดพวกนี้จะถูกขายให้นักสะสมข้ามจักรวาลโดยมูลค่ามหาศาล ตอนนี้หุ่นยนต์ลูกเรือตามเข้ามาสมทบเพิ่ม เบนหันไปมองจึงพลาดถูกคอกโจมตีข้างหลังและผลักเขาออก คอกเข้ามาโจมตีซ้ำแต่เบนก็หลบได้ ส่วนหุ่นยนต์ลูกเรือก็ถูกอีก3คนจัดการไปได้แบบสบายๆ เบนก็เลยมาเดี่ยวกันกับคอกอีกรอบ พวกเขาต้องเร่งช่วยเหลือผู้คนออกมาก่อนที่อากาศในขวดนั้นจะหมด รุกจึงมาที่เครื่องควบคุมเพื่อหาวิธีจัดการจนเขาสามารถสั่งยิงเรือขวดทั้งหมดออกไปในทะเลได้ และยังได้รีโมทมาอีกหนึ่งอันด้วย เบนที่กำลังใส่เดี่ยวกับคอกก็มาอยู่ตรงเครื่องควบคุมพอดี คอกเหวี่ยงมือตะขอเข้าใส่เบนแต่เขาหลบได้ตะขอจึงฟาดเข้ามาที่เครื่องควบคุมเต็มๆเครื่องเริ่มรัดวงจรและเริ่มเกิดระเบิดขึ้นในเรือทำให้น้ำทะเล เริ่มไหลรั่วเข้ามา ตอนนี้เรียกว่าเรือกำลังจะจม คอกเห็นท่าไม่ดีและก็เลยรีบวิ่งหนีไปก่อน เรือก็เริ่มดิ่งลึกลงไปยังหุบเหวลึกใต้ทะเล พวกเบนใช้เรือชูชีพหนีออกมาทัน และยังจับตัวคอกออกมาได้ด้วย โชคก็ช่วยพวกแกไม่ได้หรอก ไม่มีทางจะเอาเรือออกมาจากขวดนั่นได้ทัน ก่อนมนุษย์ข้างในจะขาดใจตายกัปตันคอกพูดขึ้นมาอย่างเย้ยหยัน แต่ถึงโชคจะไม่ช่วย รุกก็ช่วยได้ เขาหยิบรีโมทที่ได้จากเครื่องควบคุมมากด แล้วฝาขวดทั้งหมดก็เปิดออก ขวดแก้วนั้นค่อยๆสลายไปช้าๆ แล้วเบนก็กลับคืนสู่ร่างมนุษย์พอดี โดยที่ชาวโลกทั้งหมดที่ถูกจับไปก็กลับมาปลอดภัยอีกครั้ง เรียกว่าเบนและทีมงานช่างประปาเนี่ยได้กู้ชีวิตอย่างผู้พิทักษ์อีกครั้งแล้วดูเหมือนออกมาตกปลาคราวนี้จะได้วาฬตัวใหญ่กลับไปนะ รูคพูดปิดท้ายก่อนจะคว้าคอกัปตันคอกมาไว้ในมือ เป็นอันจบภารกิจล่าปลาลงณตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับตอนเปิดของซีซั่นที่ 2 ทั้ง 2 EP นี้ก็เรียกว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนจะไปเข้มข้นใน part หลังๆกันนั่นแหละนะครับ แถมการ reunion ในตอนแรกเนี่ยก็ทำได้ดีพอสมควรเลย แต่ว่าไอเควินมันก็สร้างเรื่องเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับแฟรนไชส์ของเบนเทนน่ะนะ ว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างอะกับ Ben 10 Omniverse ในซีซั่นที่ 2 นี้สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ แล้วถ้าใครที่หลงมาดูครั้งแรก แล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้พวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ